ทุกแฟ้มในคลังนี้ คือบันทึกของสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องราวที่ข้ามเส้นระหว่างความจริงกับความเชื่อ คืนนี้เราจะเปิดแฟ้มหมายเลข 001 แฟ้มที่ว่ากันว่า หากเอ่ยถึงชื่อของมันกลางดึก จะได้ยินเสียงตอบกลับจากเงามืด แฟ้มนี้มีชื่อว่า ผีบ้านร้างเขายายเที่ยง เขายายเที่ยง จังหวัดนครราชสีมา เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่หลายคนรู้จักในฐานะจุดชมวิวบนภูเขาสูง ที่นี่มีอากาศเย็นตลอดปี แต่ในความสงบงามนั้น กลับแฝงไว้ด้วยตำนานที่คนในพื้นที่พูดถึงมานานหลายสิบปี ตำนานของหญิงชราผู้หนึ่งที่ชื่อว่า ยายเที่ยง ยายเที่ยงเคยอาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมไม้กลางป่าบนเขา ว่ากันว่า เธอเป็นคนใจบุญ มักช่วยเหลือคนที่เดินทางหลงป่า แต่คืนหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มีคนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ดังมาจากกระท่อมของยายเที่ยง แต่เมื่อชาวบ้านรีบขึ้นไปถึง กลับพบเพียงกลิ่นธูปไหม้ และคราบเลือดที่แห้งติดพื้นไม้ ไม่มีร่างของยายเที่ยงอยู่ที่นั่นอีกต่อไป หลังจากวันนั้น ทุกคืนเดือนมืด จะมีคนได้ยินเสียงไม้ลั่นในบ้าน เหมือนมีคนเดินไปเดินมา และบางครั้งจะมีเสียงผู้หญิงแก่เรียกชื่อของคนที่ผ่านหน้าบ้าน ด้วยน้ำเสียงช้า แหบ และเยือกเย็น มาเถอะ มานั่งพักก่อนลูก หลายคนเชื่อว่า วิญญาณของยายเที่ยงไม่ยอมไปไหน เธอยังคงอยู่ เพื่อเฝ้าดูแลสถานที่ที่เคยเป็นบ้านของตัวเอง แต่ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งที่เชื่อว่าเธอกลายเป็นผีเฝ้าที่ วิญญาณที่คอยปกป้องผืนป่าและผู้ศรัทธา คนที่เข้าไปโดยไม่เคารพ มักเจอเรื่องที่อธิบายไม่ได้เสมอ ปี 2562 มีกลุ่มวัยรุ่นจากตัวเมืองโคราชสามคน พวกเขาอยากพิสูจน์ว่าเรื่องเล่าผีบ้านร้างนี้เป็นของจริงหรือไม่ คืนนั้น พวกเขาขับรถขึ้นเขายายเที่ยงในเวลาเกือบเที่ยงคืน นำกล้องถ่ายภาพกับไฟฉายไปบันทึกคลิปลงโซเชียล แต่เมื่อไปถึงบ้านร้าง ไฟฉายกลับดับพร้อมกันทั้งสามดวง เหลือเพียงแสงจันทร์ลางๆ ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ หนึ่งในนั้นเล่าว่า เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อของตัวเอง ช้า แผ่ว เหมือนลมพัดผ่านข้างหู นัด ตอนนั้นเขานึกว่าคนในกลุ่มแกล้ง แต่ทุกคนยืนยันว่าไม่มีใครพูด และไม่นานนัก กล้องที่ถืออยู่ก็หยุดบันทึกเองโดยไม่มีสาเหตุ หลังจากกลับบ้าน หนึ่งในวัยรุ่นคนนั้นเริ่มมีอาการแปลก เขาฝันเห็นยายแก่ยืนอยู่ปลายเตียง บางคืน เธอยิ้มให้ บางคืน เธอร้องไห้ และทุกครั้งที่เขาตื่นขึ้นมา จะมีกลิ่นธูปจางๆ ลอยอยู่ในห้อง เขาพยายามลืมเรื่องนี้ไป จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ของเขาเจอภาพถ่ายในโทรศัพท์ ภาพสุดท้ายที่ถ่ายบนเขายายเที่ยง ภาพนั้นมีเงาผู้หญิงแก่สวมผ้าขาว มองตรงมาที่กล้อง ทั้งที่ตอนถ่ายไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในพื้นที่ ทีมข่าวท้องถิ่นจึงขึ้นไปตรวจสอบ บ้านร้างหลังนั้นถูกทิ้งไว้กว่า 30 ปี ไม่มีคนอยู่ ไม่มีไฟฟ้า และเมื่อค้นข้อมูลจากสำนักงานป่าไม้ พบว่าในปี 2537 เคยมีเหตุคนหายสองรายบริเวณใกล้เคียง หนึ่งในนั้นคือหญิงชราที่มีชื่อว่านางเที่ยง บางคนจึงเชื่อว่า ยายเที่ยงที่เป็นตำนานนั้น อาจเป็นคนเดียวกับหญิงชราที่หายตัวไปจริงๆ แต่เพราะความเชื่อเรื่องวิญญาณเฝ้าที่ในศาสนาพื้นบ้าน เธอจึงยังไม่ไปไหน และอาจเฝ้ารอใครบางคน
และอาจเฝ้ารอใครบางคน คนที่ยังติดค้างคำสัญญากับเธออยู่บนเขานั้น หลังจากข่าวถูกเผยแพร่ นักไสยศาสตร์และนักท่องเที่ยวแห่ขึ้นไปไหว้ขอพร บางคนนำดอกไม้ ธูปเทียน ไปวางหน้าบ้านร้าง และเชื่อว่า หากอธิษฐานอย่างจริงใจ ยายเที่ยงจะช่วยปกป้องให้เดินทางปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นหลายครั้ง มีคนถ่ายภาพได้ เงาใบหน้าผู้หญิงในกระจกบ้าน มีคนได้ยินเสียงเรียกชื่อในขณะที่ไม่มีใครอยู่ และบางคืน เสียงเคาะประตูสามครั้งจะดังขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีลม เรื่องเล่านี้ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ความเชื่อมันฝังแน่นในใจคนที่เคยไปสัมผัสด้วยตัวเอง บางคนกลับมาด้วยความศรัทธา บางคนกลับมาด้วยความกลัว แต่ทุกคนไม่มีใครลืมได้ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าผี อาจไม่ใช่วิญญาณที่ต้องการหลอกหลอน แต่อาจเป็นเพียงเรื่องที่ยังไม่ถูกเล่าจนจบ แกรก และนี่คือ แฟ้มที่ 001 ผีบ้านร้างเขายายเที่ยง คืนหน้า เราจะเปิดแฟ้มใหม่ว่าด้วยเรื่องของวัดร้างกลางน้ำ จนกว่าจะถึงเวลานั้น
ปิดไฟให้มืด แล้วฟังเสียงรอบตัวดูสิ คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าอยู่คนเดียว